Today, what I eat: salmon kansen and saba. Wow, very good. วันนี้มาดูว่าผมกินอะไรดีกว่าเนาะ ข้าวปลาซาบะ ครับผม ข้าวปลาซาบะย่างแซลมอนนะครับผม แล้วก็จะเติมด้วย extra virgin olive oil spray นะครับผม เป็นน้ำมันมะกอกสกัดเย็น ฉีดเข้าไปหน่อยครับ เพื่อความ good fat ของอาหาร ไม่ต้องเยอะมาก แค่ประมาณนี้พอ หลังจากนั้นเราก็จะทำการกินนะครับผม ขอบคุณอาหารก่อน ภาษาอังกฤษเรียกว่าไงไม่รู้ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า いただきます โอเค เราเริ่มกินได้เลย いただきます ว้าว 素晴らしいね。すごい。โอ้โห Smells so good. Okay, let's taste it. Let's eat it. นี่ครับ This salmon. Very good. อร่อยมากๆ คันเซ็น โคตรอร่อย เมื่อกี้ฉีดน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเข้าไป รับรอง good fat แน่นอน ไขมันดีจากน้ำมันมะกอก ดูครับ อันนี้ก็คือปลาแซลมอน อันนี้ก็คือปลาซาบะนะครับผม วันนี้ได้พลังงานเต็มๆเลยวันนี้ เห็นไหม โคตรอร่อย แซลมอนอร่อยมาก ซาบะก็ดี สุดยอด เราใช้น้ำมันมะกอก extra virgin olive oil ในการฉีดพ่น เพราะว่ามันคือไขมันดีนะ ที่กินเข้าไปแล้วมันก็ทำให้ไปสลายไขมันชั่วหรือไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย อร่อยมาก เยี่ยม ขอบคุณที่รับชมครับ